ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมี2ตีนะครับอยู่บนหัวเราเลยคลิปนี้ก็เป็นคลิปส่งท้ายส,สนุกนะครับอยู่ๆเขาจะเอาออกก็ไม่บอกกันเลยนะมีคอมเมนต์ถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าผมชอบใช้คลิปอะไรเอ,อ่อผมชอบใช้คลิปนิ้วหัวแม่มือนะมันช่วยให้ซูมเร็วขึ้นนะครับเวลาเรายิงศัตรูเดี๋ยววันนี้จะมาลองใช้ให้ดูกันนะครับโอเคครับ ยังไม่เจอนะครับว่าเขาลงตรงไหนอยู่ทางซ้ายเราสองตี้เอ้ยโอ้โหสามตี้เลยนะครับอยู่ใกล้ๆผมตีหนึ่งเลยนะเสียงเท้าอยู่ด้านหน้าเรานะครับอืมกระสุนหมดก่อนนะมีคนเข้ามาชิดเราครับ อยู่ข้างล่างเราเลยนะเนี่ยครับมีเสียงเท้านะโอเคทางขวาเรามีคนวิ่งมาครับเสียงเท้าเข้ามาใกล้เราแล้วนะครับยังน็อกอยู่นะครับทางซ้ายเขายังยิงกันไม่จบเลยนะครับเจอแล้วนะครับกิฟบนิ้วหัวแม่มือนะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามันดียังไงบนหลังคาเหมือนจะมีคนอยู่นะครับเดี๋ยวลองกระโดดขึ้นไปดูหน่อยนะเนี่ยครับนอนเกือบเนียนเลยนะเสียงปืนทางซ้ายเงียบไปแล้วนะครับสงสัยเขาจะเก็บได้ตีหนึ่งแล้วนะ เจอแล้วครับอยู่บนหลังคานะอืมล็อกรอเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องหาทางออกจากตรงนี้นะถ้าเกิดว่าเขาวิ่งเข้ามาเนี่ยตรงนี้เสียเปรียบนะครับเอ้ยมาแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นบนหลังคาดีกว่านะ เฮ้ยห,หลบทันนะครับใจเย็ยนนะครับรอจังหวะเข้าพลาดวิ่งเข้ามาหาเราเองนะ ทางซ้ายวิ่งมาแล้วครับโอเคเก็บเลยนะครับเขายังอยู่ข้างหน้าเรานะครับเดี๋ยวเรารออยู่ตรงนี้แหละครับมีเสียงเท้าอยู่ใกล้ๆเรานะครับน่าจะอยู่เอ้ยทางขวาตัวนี้น่าจะบอดนะครับเอ้ยยังไงครับเจอละ โอเคจังหวะนี้ลงไปชาร์จเลยดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลานะครับเขาน่าจะกำลังชุบกันอยู่อะหลบอยู่หลังบันไดแน่นอนนะครับเหลือคนเดียวแล้วครับโอเคเรามาลองดูจังหวะนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมใช้วิธีการ สเปรย์รอเลยนะครับเพราะว่าเรารู้ตำแหน่งของศัตรูที่แน่นอนแล้วนะว่าเขาอยู่ตรงนี้เราลากเป้าไปยังตำแหน่งที่คิดว่าศัตรูอยู่นะครับจากนั้นกดยิงค้างไว้เลยนะจังหวะนี้ถ้าเกิดว่าเขายิงสวนออกมาเนี่ยเราก็จะได้เปรียบนะครับเพราะว่าเรายิงเขาก่อนนะกระสุนเขียวหมดพอดีเลยนะครับเฮ้ยอ4 มีเสียงปืนครับน่าจะเป็นบอดยิงกันนะเอ้ยกิ๊บนิ้วหัวมือนะโอเคได้2อันละมีเสียงเท้าข้างหน้าเราครับน่าจะเป็นบอดนะเอ้ยดูชื่อแล้วเหมือนคนเลยนะครับมีเสียงคนขับบักกี้เข้ามานะครับข้างหน้าเราจอดแล้วครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นบนหลังคานะดูก่อนนะครับว่าเข้ามากี่คน มีรถเครื่องขี่เข้ามาอีกคันนึงนะครับเขาต้องคิดว่าไม่มีคนอยู่นแน่ๆเลยรอยิงฟรีเลยนะครับมาแล้วครับโอเคเก็บเลยนะเขายังน็อกทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวเรารอดูสถานการณ์อีกนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเพื่อนเขาจะอยู่ด้วยกันหรือเปล่านะเฮ้ยไกลไกลเหมือนผมเห็นคนแวบแวบนะเฮ้ยนั่นไงครับน่าจะเป็นบอดนะครับเงียบเลยนะครับไม่น,าน่ามีคนแล้วนะเดี๋ยวหากระสุนเขียวเพิ่มหน่อยนะครับมีอยู่ไม่ถึงร้อยเลยอะ เฮ้ยน่าจะบอดนะครับตกใจหมดทุกคนน่าจะมีคนนะเฮ้ยนี่ครับวิวดูก่อนนะครับมีสองคนนะครับยังไม่ต้องรีบเข้าไปชาร์จนะ เราใช้ระเบิดปลายัดเข้าไปก่อนได้นะครับมีเสียงเท้าโดดลงมาแล้วครับมีคนวิ่งลงมาข้างล่างหนึ่งคนแล้วนะเจอแล้วครับเดี๋ยวเราตามไปเก็บงานเลยนะค่อยๆวิ่งอ้อมขวาไปนะครับ เพื่อนเขายังอยู่ที่เดิมนะครับน่าจะยังไม่ขยับไปไหนนะผมไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยนะครับเดี๋ยวเราวิ่งอ้อมเข้าไปเล่นในบ้านนี้ดีกว่านะเอาชัวร์นะครับมีเสียงเท้าอยู่ชั้นสองนะครับเขายังไม่ไปไหนนะเดี๋ยวเรารอให้เขาตายใจนะครับ แล้วเราค่อยดักยิงเขาฟรีๆเลยนะนี่รอจนวงบีบแล้วนะครับเขายังไม่ขยับออกมาเลยออกมาได้แล้วเพื่อน<ๆ>เฮ้ยเขาก็โดดลงมาแล้วครับจังหวะนี้แหละโอเควงบีบเข้าอายุทยาแบบนี้เล่นยากเลยนะครับผมไม่ค่อยชอบเลยอนะ่ะในนี้มันจุดเล่นจุดยิงเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่เล่นแถวแถวขอบขอบวงนะครับเฮ้ยโอ้โหเต็มตี้เลยนะครับสวยแล้วครับโอเคเรารีบตามไปเก็บงานก่อนนะครับ ไม่ทันแล้วนะครับเขาคานหลบไปแล้วเขาคานหลบไปทางนั้นแสดงว่าเพื่อนเขาน่าจะอยู่ด้านหน้าเรานะครับนี่ครับมีเสียงเท้ามาทางซ้ายมาแล้วครับรอจังหวะนะครับอย่าออกไปจากกำแพงนี้นะพยายามอยู่ในที่กําบังไว้นะครับทางขวาเรามีคนวิ่งมาครับโอเคเหลือคนเดียวแล้วนะมีเสียงเท้าใกล้ๆเราครับอยู่ข้างหน้าเราเลยนะครับ เขาน่าจะชุบกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราเอาระเบิดเช็คดูนะโอเคเขาวิ่งเข้ามาแล้วครับเรามาดูจังหวะนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกระโดดลงรถมาแล้วใช้เทคนิคการยิงก่อนแล้วค่อยขึ้นตะโขบตามที่หลังนะครับเห็นไหมครับระยะประชิดแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องขึ้นตะโขบนะครับ สเปรย์แล้วโยกซ้ายโยกขวาได้เลยนะเดี๋ยวพอเราเก็บตัวนี้เสร็จลองฟังเสียงเทา้าดีๆนะครับมีคนวิ่งเข้ามาด้านหน้าเราสังเกตดูดีๆนะครับผมยิงเพื่อนเขาตายไปคนหนึ่งแล้วก็ยิงเพื่อนเขาน็อกไปอีกหนึ่งคนแต่ว่าเพื่อนเขายังยิงผมไม่ได้เลยนะแสดงว่ากำแพงตรงนี้ปลอดภัยเล่นได้นะครับ ทางขวาเรามีคนวิ่งมานะครับผมกําลังจะหันไปยิงเลยนะแต่ว่าทางซ้ายมีเพื่อนเขาวิ่งเข้ามาชิดก่อนนะครับลองฟังเสียงเท้าดูนะ ยัไงครับเสียงชัดมากเลยนะแล้วพอเขาวิ่งเข้ามาใกล้เราเนี่ยรอยเท้าก็ขึ้นในมินิแมปนะครับตอนนี้เขาอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะรอยเท้าหายไปแสดงว่าเขาหยุดแล้วนะครับเมื่อกี้มีเสียงเท้าวิ่งเข้ามาทางขวานะครับได้ยินไหมครับเสียงมันนิดเดียวจริงๆรินะครับมันทำให้ผมรู้นะว่ามีคนวิ่งเข้ามาใกล้ผมอะ่ะ ตอนนี้ข้างหน้าเราเขาชุบกันเสร็จแล้วนะครับมีเสียงเท้าเริ่มขยับขยื่นแล้วผมเลือกที่จะใช้ระเบิดเช็คดูนะครับมีเสียงเท้าว,วิ่งเข้ามาทางซ้ายนะครับจงังหวะนี้ผมสเปรย์รอเลยนะครับเพราะว่ารู้แล้วนะว่าเขาวิ่งมาโอเคครับ หลังจากนี้จะเป็นจังหวะผิดพลาดที่ผมตัดสินใจไม่ดีนะครับทำให้เกมเนี้ผมไม่ชนะนะผมเจอคนแล้วนะครับเขานอนซุ่มอยู่บนเดินด้านหน้านะจังหวะนี้ผมตัดสินใจพลาดนะครับเลือกที่จะยิงเขาแต่ว่าน็อกเขาไม่ได้นะจริงๆจังหวะนี้ยผมควรจะสโมคกหรือไม่ก็หาทางเข้าวงก่อนนะครับไม่ควรรีบยิงเปิดจุดตัวเองนะประเด็นคือวงบีบเข้าหาเขาด้วยนะครับ มันทำให้ผมเล่นยากนะวงบีบเข้ามากระชันชิดแล้วนะครับมันไม่ทันแล้วนะผมสมกตอนเนี้ยไม่มีประโยชน์แล้วนะครับมันบีบให้ผมต้องวิ่งเข้าไปข้างในนะประเด็นคือตรงนี้มันเป็นทางตันนะครับผมออกไม่ได้ก็เลยจบเลยนะครับมันบีบให้ผมออกได้ทางเดียวด้วยความที่ไม่ชำนาญพื้นที่นะครับก็เลยไม่รู้นะว่าตรงนี้เป็นทางตันพอออกมาก็เรียบร้อยเลยนะครับโดนดักยิง สี่ทิศเลยนะไม่เป็นไรนะครับเรียนรู้จากความผิดพลาดนะครั้งหน้าเราก็จะรู้แล้วนะครับว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้เราควรเล่นยังไงยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่ตอไปด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ